Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ
ให้ทั้งสามคนแนะนำตัวกับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจาก
RunAway หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ
แต่ละคนแนะนำตัวเล่น
ใครเป็นใครบ้าง
รับบทเป็นอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้า-ศิระอาชารับบทเป็นบุญนิสาค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวมิวสิกค่ะ รับบทเป็นวินค่ะ
สวัสดีค่ะ pianonichapats รับบทเป็นจอมขวัญค่ะ
ค่ะ ลองเล่าคร่าวๆของเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงแล้วเป็นเหรอเรื่องจะทำไมเราถึงได้รับบทตัวนี้
เอาจากเรื่องย่อก่อนเลยนะคะ เรื่องย่อก็จะเกี่ยวกับวินรวีค่ะ เป็นผู้หญิงที่ได้รับคำทำนายตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาอ่ะจะต้องมีชะตากรรมเป็นยังไงบ้างในแต่ละช่วงอายุของเขา ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็จะมาเกิดในช่วงอายุกำลังจะ 28 ปีของเขา ซึ่งก็คืออีก 7 วันแล้ว ที่เขาได้รับคำทำนายมาว่าเขาจะต้องเสียชีวิตอย่างทรมานด้วยน้ำมือของเจ้ากรรมนายเวร ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้วินรวีเนี่ยได้มาเจอกับตัวของบุญนิสา เป็นบุคคลผู้ที่เคยมีชะตากรรมเกี่ยวข้องกันในชาติก่อนๆหรือเปล่าใช่ใช่
หรือเปล่า
มันจะเป็น horror แนวแนวสืบสวนไปด้วยอะค่ะ เพราะงั้นทุกคนเองก็คือเหมือนจะต้องมาสืบสวนไปพร้อม ๆ กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าจอมขวัญเนี่ยเขาต้องมาแบบว่าตามรังควานเรา ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้คือยากมากน้อยแค่ไหนคือมันเป็นทั้ง horror เป็นทั้งเหมือนต้องมาสืบสวนสอบสวนคือเราแต่ละคนคือคิดว่ามันท้าทายมากน้อยแค่ไหน
คือส่วนตัวแล้วค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับหนูมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตของหนูเลย แล้วก็ยิ่งได้รับบทเป็นเจ้ากรรมนายเวรอีก แล้วก็เล่นกับคนที่แบบ professional แบบทุกคนมีผลงานมาหมดแล้ว หนูก็เลยเวลาที่เข้ากองอ่ะหนูอะเก่งทุกคนอ่ะเวลาหันมาหาหนูจะเห็นว่าหนูแบบ <laughs> ท่องบท
ถือบท
ตลอด
เป็นผีที่ถือบทตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ยิ่งจอมขวัญมีความที่แค้นอาฆาตแค้นอย่างเดียวเลย เราเลยต้อง keep level ของความแค้นไว้ในทุกๆฉากตลอดอะค่ะ ให้มันคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะมาในมาดสวยเลย หรือว่าจะมีในมาดอีก character หนึ่งไหมนะ
ทุกคนถามแบบนี้แต่ว่า ก็ต้องรอติดตามนะคะ ทุกคน EP 1วันนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะยังไงบ้าง เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยว
EP 1แล้วอ่ะคุณเป็นผีเนาะจอมขวัญยังไงจ๊ะ
คนต่อไป
ก็จะสวยไหมก็ต้องรอติดตามค่ะ EP 1ก็อาจจะน่ากลัวหรือเปล่า
หรอ จ้า
แต่ว่าค่ะ
จ้ะ
บอกก่อนว่าจริงๆแล้วจอมขวัญจะเป็นผีที่ไม่ได้เหมือนที่ทุกคน expect แน่นอน ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบหนังผีจะต้องมาแบบบู๊แบบน่ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะมีความ character ที่ชัดเจนคือความแบบยียวนของเขากวนๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออมันจะเห็นใน part ของอย่างอื่นไหมล่ะคนบอกว่าเออจอมขวัญอาจจะมีใน part อื่นๆที่มันพลิก character ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ไปดูใน pilot
ก็จริงๆแล้วถ้าคนที่อ่านนิยายอาจจะทราบนิดนึง แต่ถ้ายังก็รอดูค่ะ
อ๋อมันจะมีอะไรเป็นแบบลับๆหรืออะไรที่ยังจะไม่เปิดไหม
อ๋อจริงๆความลับเยอะเลยทั้งเรื่องค่ะเพราะเขาไขคดีกันตั้งแต่ EP 1ค่ะ
เออ
ใช่
เหมือนพี่ก็แอบรู้มานิดหน่อย
อ๋อแอบรู้ spoil ได้เลยไหม
อะไรนะ
spoil ได้ไหมล่ะคะ
ไม่เปียโน spoil ได้นะไม่ล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเค เอออ่ะอย่างคู่ของเรา ครับกับเรื่องนี้มันจะมีแบบความสนุกความหลอนความอะไรยังไงไหม
อืมที่พี่พูดมาเนี่ยทั้งความสนุกความหลอนหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักมีครบรสค่ะ
อ่ะ อืม จ้ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวสืบสวนใช่ไหมคะมันก็จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันเริ่มไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะคือระหว่างที่มีผีมีอะไรความน่ากลัวเรื่องความรักก็ไม่แพ้กันค่ะ
เออ อ๋อ ไม่ได้ไปแพ้เนาะ
ไม่แพ้กันเลยค่ะ
เออมันจะมีฉากในเรื่องของความจิ้นฟินหรืออะไรอย่างนี้ให้เราเห็นไหมบางคนบอกว่าเออกับอะไรอย่างเนี้ยมันจะสื่อออกมาเป็นอะไรยังไงอะลูก
อืมจริงๆต้องบอกว่ามีนะคะแต่ว่ามีแบบที่สมเหตุสมผลค่ะ
จ้ะ
อืมถูกต้อง
เออ
สมเหตุสม
ซึ่ง
สมเหตุสมผลคือ
ผล
เพราะ
ยังไง
เราหนีผีไงคะ
หนี
ใช
ทุกคนก็อาจจะงงว่า
ผี
่
หนีผีแล้วมันจะมารักกันตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเราเนี่ยเวลามันอยู่ด้วยกันในช่วงสถานการณ์ที่มันคับขันนะเนาะ
เออใช่
อืม
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่า
อ๋อ
อืม
มันจะดำเนินไปด้วยความรักหรือเปล่า
เออ
ก็อ่ะ
เออ
<laughs> อ่ะไม่แน่
เออคือเราจะมีอะไรอยาก spoil ไหม EP แรกแล้วที่บอกว่าเออต้องพลาดไม่ได้เลยสำหรับ EP 1 EP แรกนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็จริงๆแล้ว EP 1ค่อนข้างจะเป็นการปูเนื้อเรื่องค่ะ ถ้าใครที่ไม่ดู
อ่า
EP 1อาจจะไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
ยิ่งถ้าคนที่ไม่ได้อ่านนิยายอะค่ะ
เออแต่อย่าง
<laughs>
pilot อะไรที่มันเห็นกันมันจะมีมากกว่านี้ในเรื่องของตัว
ค่ะ
pilot เลยที่
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
จริงๆแล้ว แค่ตัวจอมขวัญยังไม่ตรงปกกับ
เออ
pilot เลย
อืม
<laughs> เขาค่อนข้างใช่อ๋อ
เรียกว่ามีการเปลี่ยนใช่ค่ะ
เออ
เปลี่ยนไปอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ตรงเปลี่ยนเฉย
เออแต่ว่าไอ้นี่หนูเปียโนคือจะต้องจอตามจองล้างจองผ่านทุกภพทุกชาติไปเหมือนกับใน pilot หรือกิมมิคตัวที่เรา
ๆอันนี้นับว่า spoil นะคะเนี่ย
ไม่คือพี่เป็นหนึ่งในตัวละครลับ
<laughs> เรา
อ่า
ตัวละคร
รับจริงด้วยเรายังไม่รู้เลย
เออเอาหนูยังไงเร็วๆพี่ ตอบมา
ไปค่ะ
ตอบพี่หน่อย
ก็มีการจองล้างจองผลาญเป็นปกติของเจ้ากรรมนายเวรค่ะ
ยังไงจ๊ะหนู จองผ่าน
แต่ว่าอาจจะมีมุมที่นิสัยดีบ้างก็ได้มีมุมน่ารักหรือสวยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ เอ อ เออมุมสวยหลายคนก็อยากเห็นว่าเออเปียโนอะไรอย่างเงี้ยจะมีให้สวยให้เห็นไหม
ต้องบอกว่า
รอคอยเปียโนกันอยู่
หรือว่าเอ๊ะต้องเป็น คุณจอมขวัญแบบ
อืม
หน้าตลอดเออมีไหมหนู
ค่ะ
มุมสวยอะไรเนี้ยผีที่สวยสักช็อตหนึ่งหรือสักตอนหนึ่งเอาอุบไว้ก่อน ค่อยๆดูไปเออ
ก็ต้องรอติดตามค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคน
เอออ่ะตื่นเต้นอะไรขนาดไหนวันนี้ EP แรก
โอ้
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ายิ่งพอเป็นผีเจ้ากรรมนายเวรแล้วเหมือนกับทุกคนจะแบบคาดหวัง
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราเตรียมไว้ไหมว่าเออคอมเมนต์มันจะมาในทิศทางไหน way ไหนว่าเออนี่นะคนชอบนะ
อืม
RUNAWay อะไรเงี้ยหนีไปก็ตายเปล่าหรืออะไรเราเตรียมกับคอมเมนต์เนาะแน่นอนโลกโซเชียลเนาะเปียโนมิวสิกว่า
จริงๆแล้ว ค่ะ หนู อ่ะส่วนตัวชิลมากเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเนาะแต่ว่าหนูมองว่าทั้งทุกคนพี่ๆนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานผู้จัดผู้กำกับทุกคนตั้งใจมากเพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าผลลัพธ์จะออกมาในทางที่ดีเหมือนที่เราตั้งใจค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่า จ้ะ อ่า
แต่ว่าถ้าจะมี
อ่ะ
feedback ที่
มัน
ในทางที่ลบก็เป็นปกติ เพราะเราก็นำไปปรับปรุงในอนาคตเท่านั้นค่ะ
อืมแต่เริ่มต้น pilot ก็มาทะลุแสนอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ก็ถือว่าเป็น
เออ ถือว่าเป็นที่ดีอ่าอ่ะ
feedback ที่ดีค่ะ
อืม
ยังไงครับหนู ของ ดูยังไงบ้างกับ
พี่ปลายฟ้า
feedback กระแสที่เราแบบคาดหวังว่า EP แรกคนจะแบบ โซเชียลถล่มไหมคิดว่าอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วสำหรับหนูอ่ะเกินคาดค่ะเพราะว่าตัวหนูเองหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วหนูจะไม่ค่อยชมตัวเองแต่ว่าหนูเห็น
อืม อืม
feedback ทั้งในแอปต่างๆละกันก็เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเกินคาดเราไปมากๆค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมอ่ะหนูครับ
มิวสิกเหรอคะ
รู้สึก
ส่วนตัว คือสิกน่าจะบอกได้ว่าสิกได้มีโอกาสดูตอนที่หนึ่งไปแล้วเพราะว่าหนูกับพี่ปลายฟ้ามีแบบว่าไปดูทำคลิป
อ๋อ
reaction กันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นความน่ากลัวแบบที่ทุกคนคิดว่ามันจะดูไม่ได้ค่ะหนูรู้สึกว่ามันได้มีการปรับมาให้แบบว่าเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วแล้วก็ได้มีการเก็บเรื่องราวที่มันสำคัญจากในนิยายมาให้ทุกคนได้ชมเพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนรับชมตอนที่หนึ่งกันด้วยเพราะว่ามันเป็นแนวสืบสวนนะเนาะถ้าเราพลาดตอนที่หนึ่งไปอ่ะเราอาจจะไม่เข้าใจตอนต่อๆไปเลยก็ได้ค่ะอยากให้รอชม
อืม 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 แต่คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยว่าเถอะ
ใช่ก็คุยกันเองไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน
เออ
ใช่
<laughs> เกิดอะไรขึ้นเลย
<laughs> อ่ะแล้ว ฉากแบบจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยเราจะเสิร์ฟคนดูยังไงว่าเป็นแบบยูริแบบผีด้วยอะไรเงี้ยเรามีเสิร์ฟเขาไหมมันแน่นอนแหละ
จริงๆหนูมองว่าเรื่องนี้ทุกคนน่าจะเดาๆกันได้แล้วแหละว่ามันกึ่งๆแบบรักสามเศร้าเนาะแต่ว่ามันมีเรื่องของแบบเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เรื่องของเวรกรรมเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างมากกว่าก็เลยมองว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องแบบแง่คิดที่ทุกคน
จ้ะ อ๋อ อืมอืม
อืม
สามารถดูแล้วก็รู้สึกถึงมันได้ค่อนข้างแบบง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
เออ พอเราไปเล่นกับเรื่องความเชื่อพวกนี้แต่ละคนมีแบบ sense หรืออะไรที่แบบว่าเออมันต้องมีนะในสัมผัสแบบอาจจะเป็น sixth sense หรือสิ่งลี้ลับอันนี้ส่วนตัวเราเชื่อไหมอ่ะ
ถ้าเป็นส่วนตัวหนูเชื่อสุดๆเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อ เป็นไงลูก
เอาจริงๆแล้วแบบว่าถ้าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ย
เนอะอ่า
นอกจากจะเป็นเรื่องของผีแล้วพี่ผู้กำกับเองที่เราได้สัมผัสเจอเขาก็มีเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
คือเขา <laughs> สามารถสั่งฟ้าสั่งฝนได้ค่ะ
จริงเหรอ
คือ
สั่งยังไงลูก
หนูว่าทุกคนน่าจะทราบ
ฝนตกคือไปปักตะไคร้หรือบน
เขาแค่เอาไปไหว้เจ้าที่ค่ะแล้วก็ขอแบบว่าวันนี้ขออย่าฝนตกนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในโทรศัพท์เช็คแล้ว80%มันควรที่จะต้องตกแต่มันก็ไม่ตกค่ะหรือว่าถ้าตกมันก็จะตกแบบรอบๆแต่ตรงที่เราถ่ายอ่ะมันไม่ตกเลยค่ะมันแค่อึมครึมหรือถ้าวันไหนเขาขอฝนปล่อยๆวันไหนเขาไหว้ก็ได้ฝนปล่อยจริงๆค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ เออ ก็ได้เลย เอออันนี้เรามองไปในเรื่องความเชื่อหรือเป็นปาฏิหาริย์หรืออะไรหรือเราเชื่อว่ามันต้องอย่างนั้นถ้าเราบอกบนบานอะไรอย่างเงี้ยลูก
แต่งใจ
คือสำหรับหนูหนูได้ยินมาว่าผู้กำกับเป็นคนดีมากค่ะเขาบอกว่าคนดี
อื ม
พี่
คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มค่ะ
พ่วงกับอยู่ไหนจ๊ะ
คุ้ม
เออ
ตลก
อ่ะ
แล้วช่วงถ่ายทำเราได้เจอความ
เออ
เขาได้เจออะไรกันบ้างไหม
เออ
เจอไหม
ช่วงนั้นเรา
เจอแบบเออ
โดนไหม
รู้สึกหรือแค่
เออ
แบบ
รู้สึกหรือ
เราเห็น
สัมผัส
ว่าสัมผัส
เราสัมผัส
ได้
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 อะไรแบบเนี้ย
มีไหม เออ
หรือว่าราบรื่นเลย
เอิ่มคือ
เออเปียโนเอาในฐานะที่เราต้องเล่นเป็นบทผีจอมขวัญเนอะเรามีเจอไหมเพราะเราต้องโอ้โหเอฟเฟกต์เธอแบบหืม
เออเออ
อุ้ยจริงๆเขาก็อาจจะมองว่าเป็นเพื่อนกันไงหนูเลยเจอคนเดียว
อ๋อ พอแต่งแล้วมันเนียนมันกลืนเหรอ
ใช่คือไม่จริงๆหนูบอกก่อนนะคะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้มี sense เลย
อ๋อ
เทียบกับคนอื่นๆนะคะแต่ไม่มีใครเจอเลยยกเว้นหนู
จ้ะ อ๋อ
อ่ะ
เจอนิดเดียวเองค่ะตอนที่ถ่าย pilot อืม
คือเจอเป็นยังไงที่เปียโนเจอ
ค่ะเป็นช่วงที่ หนูอ่ะอยู่ในโรงศพแล้วก็ค่อมบีบคอพี่มิวสิกอยู่
อ๋อ
แล้วก็เป็นช่วงที่หนูแบบต้องพ่นบทใส่พี่มิวสิกบ่อยๆเพราะว่าเขาไม่จับหน้าหนูแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วช่วงที่หนูพ่นบทไปเรื่อยๆอะค่ะหนูก็ได้ยินเสียง คนแห่เหมือนทำพิธีข้างนอกเป็นเสียงผู้ชายตะโกนดังมากๆหนูก็เลย
อ๋ออ๋อ
หันหน้าตามไปมองแล้วหนูก็แบบงงว่าเอ้า
อืม
เสียงไม่เข้าหรอเพราะว่าหนูแบบพ่นบทอยู่อะค่ะ
อืม
หนูก็มองพี่ๆรอบๆในกองว่าไม่มีใครหันไปตามหนูเลยหนูก็คิดว่าเออสงสัยเขาทราบดีว่ามีการถ่ายทำอยู่ข้างนอก
อ๋อ
พอหมดคิวของหนูหนูก็เลยเดินออกไปดูว่าแบบมันเป็นไปถึงไหนแล้วพอออกไปดูมันคือมีแต่ความเงียบสงบแล้วก็เป็นป่าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย
อ๋อ
ไม่ได้คิดอะไรแล้วแหละค่ะหนูก็คิดว่าสงสัยหิวข้าว หูแว่วอะไรเงี้ย
ไม่ได้กินข้าว
เออไม่ได้กินข้าว
เออ
หูแว่ว
อย่างนี้เหรอ
แล้วเขา
ใช่ถ่าย
แล้ว
ไม่บอกพวกหนูด้วยนะคะเขา
ทั้งวัน
เหรอบอก
เงียบ จนกระทั่งแบบมาสัมภาษณ์กับสื่อค่ะสื่อก็ถามว่า
อืม
เวลาถ่ายในกองเนี่ยมีใครเห็นอะไรบ้างไหม
เหมือน
อ๋อหนูเห็นค่ะ
ใช่
เอ้า
คนเอาไม่เห็นบอกเลย
มันก่อนหน้านี้ตอนบวงเปียโนจะบอกเลยว่าเออมันมีเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็เคยสามต่อกันไปแล้วอันนี้คือมันมาให้เห็นแบบเฉพาะหน้าหรืออะไรอย่างนี้ไหมเราเจอถึงขนาดนั้นไหมลูก
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ โอ้
อุ้ยจริงๆในกองอ่ะหนูไม่ได้เห็นจะๆเลยค่ะตอนนั้นมีตอนที่ไปล่าท้าผีซึ่ง
มีไหม
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นวันที่เราไปถ่าย magazine กันก่อนแล้วก็หนูแยกแยกกับพี่ๆเขาอะค่ะ
อ๋อ
วันเดิน
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะหนูก็
สายใช่ฮะ
เออเสร็จงานก่อนก็รีบไปแถวๆอยุธยา
อืมอืมอืม
จ้ะ
แล้วก็เป็นเหมือนคอนโดร้างเหมือนโรงแรมอะไรเงี้ยที่แบบ
อ๋อ
เขามันเป็นช่วงต้มยำกุ้งอะค่ะที่เขา
อ๋ออ๋อ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
เศรษฐกิจอ่ะโอเค
อืม
คอนโดก็ร้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตอนที่หนูลงจากรถ พี่ๆทีมงานยังไม่มีใครถึงเลย มีแค่หนูกับคนขับรถแล้วก็พี่ตากล้องหนูสองคนนะคะ
อืม จ้ะ
หนูก็เลยเอากระเป๋าลงรถก่อนเพื่อที่จะดูว่าเออหนูรอที่ไหนได้บ้างเพราะตรงนั้นคือร้านอาหารปิดหมดเลยทุกที่
อืม
น้ำท่วมค่ะช่วงนั้น
อืม
แล้วหนูก็ลงจากรถคนเดียว แล้วก็อยู่ดีก็มีคนเรียกชื่อเปียโน
อืม เปียโน
เสียงผู้หญิงหนูก็เลยหันไปแล้วหนูลืมว่าเขาบอกว่าห้าม
ห้ามหัน
เออใช่ห้ามตอบห้ามทักห้ามอะไร
ห้ามตอบนะหนูก็ ว่า <coughs> เพราะว่านี่คือ
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
หันไปตอบเลยเหรอ
ตอบไปด้วยเหรอ
ไม่มีหนูตอบหนูลืมอ่ะแต่พอว่าแล้วก็เอ้ยอ้าวเอาแล้ว
ไม่เออ เออ
ก็คือไม่มีใครเลยค่ะแล้วก็
แล้ว
ตอนที่ล่าท้าผีเขาก็เลยมาเล่าว่าแบบมีผู้หญิงถูกยิงหัวตายที่นั่น
อ๋อ
ที่นั่น
อะไรเงี้ยแล้วก็ควรจะเจอตรงนั้นเลยแล้วก็
อืมอืม
โอเคก็อาจจะ
อืม
เรื่องแรกในชีวิตค่ะ
อ่า
เออก็เป็นการโยงแบบเรื่องความหลอนความอะไรที่กลับมาในซีรีส์ของเราเนอะ Runaway อะให้
ใช่
อ๋อแล้วก็เป็นไงบ้างคะคือมันเป็นซีรีส์ที่มาจากนิยายเนาะความแตกต่างจากนิยายมันจะมีมากน้อยแค่ไหนในซีรีส์เรื่องนี้
อ่ะ อ่ะ เออ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือพิเศษกว่านิยายที่หลายคนอ่านแล้วไหมสำหรับ Runaway ใน part ของซีรีส์ที่เราสวม
ค่ะ
character บทละครนั้น
เพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายมันค่อนข้างเป็นเล่มหนานะคะแต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์เนี่ยมันเหลือแค่8ตอนแล้วกลายเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแนวสืบสวนเพราะงั้นจริงๆแล้วมันก็มีซีนหลายๆอย่างที่แบบว่าถูกตัดทอนออกไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ๆอืมอืม อ๋อ อืมอืม อืม
แต่ว่าทางแบบทีมงานเองก็ได้มีการคุยกับพี่นักเขียนด้วยว่า
อืม
ตอนไหนที่เขาอยากจะแบบนำมาเล่าจริงๆเพราะงั้นก็เลยเชื่อว่า
อ๋อ
สิ่งที่นักเขียนกับสิ่งที่คนอ่านเห็นเนี่ยเขาน่าจะมีสิ่งที่อยากเห็นเหมือนกันอยู่ในนั้น
อืม
ซึ่งพวกเราก็ได้นำมาให้รับชมกันในแบบของภาพขยับคนแสดงกันเรียบร้อย
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือ1 ถึง 8คือห้าม stop หยุดต้องดูต่อเนื่องไม่นั้นคุณจะไม่รู้เรื่องแน่นอนใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
จริงค่ะ
ทุกวันอังคารนะคะ
เลเวลความเข้มข้นอะไรมันจะไปสุดแบบหนึ่งสองสามสี่หรืออะไรมันจะไป
โห
peak ทุกสิ่งความกลัวความหลอนมันจะไปอยู่ที่จุด ยังไงเธอ
ถ้าสำหรับหนูนะคือหนูว่าได้ดู
เออ
EP 1ไปแล้วกับ
อ่า
Music ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่
จ้ะ
หนูว่า EP 1เปิดมาก็เข้มข้นแล้วเลยอะค่ะ อย่าง
อ๋อ
อ้าว
ที่บอกว่าพลาด EP ไหนไป คือตามเพื่อนไม่ทันจริงๆ เพราะว่าในแต่ละ
เออ
EP มันจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้อยู่เป็นเหมือนหินนะคะ
อ๋อ แล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆต่อใช่ไหมอืม
อืมอืมอืม
อืมค่ะ
คุณล่ะคุณผีจอมขวัญคุณยังไงความหลอนของคุณ
ค่ะหนู คือ เอาความร้อน
จะเพิ่ม อืมเธอกรีดการ์ด
ต้องถามสองคนนะคะเพราะเขาวิ่งหนีหนูอะ
โอ้โห
หนูไม่รู้ว่าหนูน่ากลัวแค่ไหนเพราะหนูชินนะคะหนูก็ไปกองตั้งแต่เช้าแล้วก็แต่งหน้าแบบนี้4
เออ
ชั่วโมงลบล้างลบล้างแบบนี้ค่ะทุกวันหนูก็รู้สึกว่าหนูโอเคหนูได้เจอเพื่อนๆผีๆหลายคนในกองค่ะหนูก็
อ๋อ อ่าจ้ะ
ต้องถามพี่ๆเขา
สนิทเฮ้ยพี่ไม่ใช่ผี
ไม่
ในกองเจออย่างนี้เหรอ
ผีแบบเอฟเฟกต์ extra
เอฟเฟกต์ที่
อ๋อเอฟเฟก
extra ใช
ค่ะใช่
ต์เออ
่
อ๋อโอเคแล้วก็
เออ อ่ะ
OST เนาะปล่อยมาแล้วเพลงของมิวสิกเป็นไงบ้างคะได้เป็นยังไงบ้างกระแสของ
ใช่ค่ะ อืมอืมอืม
OST เรื่องนี้
จริงๆก็ปกติแล้วพอตอนหนูอยู่ BNK เนาะมันก็จะร้องแต่เพลงสดใสที่แบบว่าอะไรเงี้ยพออันนี้หนูได้มีโอกาสมาร้องเพลงเศร้าก็ถือว่าเป็น
เออ
challenge ใหญ่สำหรับหนูมากๆค่ะกับเพลงเศร้าแต่ก็รู้สึกขอบคุณพี่ว่านวันวานมากๆที่เป็นคนแต่งเพลงนี้แล้วก็รวมถึงพี่ยี่นะคะที่แบบทั้งสองคนมาช่วยคุมตอนแบบว่าระหว่างอัดด้วยเพราะงั้นก็เลยอยากจะขอฝากเพลงก่อนพรุ่งนี้จะหายไปกับทุกคนด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีใคร
วะ
อีกเพลงหนึ่งไหมนะ
อืม
มีไหม
อืม
เอ้ยอันนี้เหมือนกับว่าวงในหรือเปล่าคะ
เปียโนจะออกซิงเกิลด้วยเหรือลูก
เอ้ยก็ต้องรอดูวันนี้หรือเปล่าอุตส่าห์หน้าผมสวยขนาดนี
เออ
อ่
อ่า
้ สัมภาษณ์อย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะ
า
เออ
เออเดินรันเวย์
แต่สรุปไม่มีสรุปไม่มี ไม่เฉยเฉยเฉย
เออ อ่ะให้ฝากเนาะให้ฝากหน่อยครับซีรีส์ครับ Runaway ครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะเริ่มจาก
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ Runaway หนีไปก็ตายเปล่า สามารถรับชมได้ที่ทางช่อง 3 ทุกวันอังคาร4ทุ่มครึ่งค่ะ
จ้ะอ่ะ
มีใคร
เพิ่มเติมไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหมลูกฝากเพิ่มเติมอ้อนๆแฟนคลับ
อื
อะไรให้มาแบบ
ม ฝากมา
ติดตาม
ดูแล้วก็รับชมความน่ากลัว ความรักความสัมพันธ์ ติดตามไปพร้อมกับพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในทุกๆ
อืม
EP ด้วยนะคะ
อืมฝากด้วยค่ะ
นะ
แฮชแท็ก
อ๋อ
แท็ก
มี
ฝากผ่านแท็ก
ฝากแฮชแท็ก
ไหม
เออในโซเชียลให้ขึ้นในเทรน
ไหม เชี่ยวงานวันนี้
X เทรนอะไรต่าง
งานวันนี้
แฮชแท็กอะไรบ้างนะคะ
เราต้องนัดรวมกันก่อนว่าเราจะใช้คำไหน
ๆอ่า แฮชแท็ก Runaway จ้ะ
แท็กงาน
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับคนที่มา
อ่า
อ๋อรุ่นไหน
งานนี้แล้วกันนะคะ หรือว่าแฟนๆที่แบบอาจจะติดตามทางบ้านอยู่
จ้ะ
เราก็ขอฝากติด #RunawayTogether ด้วยนะคะ
อืม
ต้องหันมองถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
<laughs> ใช้ก่อนใช้ก่อนถูกต้องถูกต้องค่ะ
เอออ่ะ
episode ที่1มีไหมคะ Runaway EP 1 Runaway หนีไปก็ตายเปล่า EP 1 ขอฝากด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณสาม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สาวคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณ
ะขอบคุณค่
โอเคถ่ายรูปนะ
ค่ะ
ะ
จ๊ะ
ถ่ายรูป